ชนะหมดเลย
ใช่ครับ เดินไล่เข้ามาศึกชิงโชคหรือเปล่า
จะเอานะจะเอานะหลุนๆ
ชิงโชคหรือเปล่า
อุ้ย พันกว่าพันกว่า
ยิงไม่โดนแล้วยังไงดีขึ้นมาโซนให้เพื่อนก่อนครับเลือดเหลือหมื่นกว่าตรงนี้
กอดเด้งไปหนึ่งทีฮะด้านหลังฮะเอ้า
เอาแล้วขโมยได้ครับวา
หวาหวา แล้วดูกำลังจะตายฮะสำหรับสถานะอีวิทฮะ
เราจะเจอ ถอยมาก่อนครับแล้วพยายามจะเล่นทางด้านของไรเบิงบอกแขนมากเลยต้องไปไล่ฆ่าก่อนแต่ว่าตายเหมือนกันแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาไรเบิงก็เกิดอยู่ท่ามกลางล้อมของใครแต่ตีกดแข็งมาแต่แล้วจะรอดยากก่อนแล้วโดนเดอะบอลเล่มาแล้วโดนเก็บมาจนได้ครับแล้วลุนเล็กยังมีชีวิตรอดอยู่รับ
อุ้ยบังหายฮะ กดแข็งรอ เอ้าอย่างงี้
damage ไม่ได้เยอะมากจริงๆแล้วมีปัญหาแน่ๆครับอาจารย์แดงตรงนี้ฟลิกหนีมาก่อนวาวาตามาจะเก็บงานเสียก่อเกิดขึ้นมาใหม่แต่โกตรงนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ
สายสามครับ เหลือสองฮะเหลือสอง
โอ
โอ้้ชิงโชค
ชิงโชค
ชิงโชคและเกิดมาชีวิตที่สองตรงนี้สำหรับตัวของกา
หลอกโอ้ยกด
ฟิกหลบแล้วยังปล่อย
ยังมีตัวของเคียวด้วยแต่คลิปเบเกอร์ reset มาแล้วจ้ามูลเพียรไม่โดนหลุนเดินตามมาดอมดอมมองมองแล้วฟาดฟันไปหนึ่งทีแบบนี้ใส่สกอร์ได้เหมือนกันโซอาเซเลเบตด้วยการวิ่งไปให้ป้อมโดนได้แต่ยังมีชีวิตรอดอยู่แล้วพร้อมกับตัวของก๊อตสเลเยอร์ตรงนี้ครับวันทีมฮะ
ไปจบเกมแล้ว โอ้โห คู่นี้ฮะเกมนี้29นาที
เกือบครึ่งชั่วโมง
เกือบครึ่งชั่วโมงแต่ว่า เกมมันนานจริงนะแต่ในเรื่องของเวลามันดูสนุก